สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ รัฐบาลฝรั่งเศสทุ่มงบ สองพัน ล้านบาท กว้านซื้อไวน์เพื่อเอามาเททิ้ง เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนองุ่นค่ะ เพราะที่นี่มีฟาร์มองุ่น มานั่งให้ย่าแทงตูดเพื่อที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เหตุเป็นเพราะว่าองุ่นมันล้นตลาดค่ะ เออฟังดูไม่อยากจะเชื่อเลยนะ เพราะว่าองุ่นน่ะเป็นผลไม้ที่สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง เหมือนกล้วยเหมือนมะม่วงอะองุ่นนะกินสดก็ได้ เอาไปทำเป็นลูกเกดก็ได้ เอาไปทำเป็นน้ำองุ่น เอาไปทำแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ก็แยกไปไวน์ขาวไวน์แดงโรเซ่แชมเปญ เอาไปทำแยมองุ่นก็ได้ โอ้โหทำอะไรได้หลากหลาย มันจะเป็นไปได้ยังไงว่ามันล้นตลาด ถ้าบอกว่ามะขามป้อมล้นตลาดดิฉันยังจะพอเชื่ออยู่ คนฝรั่งเศสนิยมดื่มไวน์กันมากเลยค่ะ ร้านไหนที่ได้ใบอนุญาตขายแอลกอฮอล์เนี่ยเขาก็จะขายไวน์ด้วย แม้ว่าร้านนั้นจะเป็นร้านอาหารไทยอาหารเอเชียนะ แม้ว่าร้านนั้นจะขายก๋วยเตี๋ยวก็ยังมีขายไวน์ สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิดเมื่อปี สองพันสิบเก้า-สองพันยี่สิบ เนี่ยทำให้กิจการไวน์หลาย ๆ แห่งจะต้องปิดกิจการลง จากนั้นน่ะคนที่เขาซื้อไวน์กินตามร้านอาหารน่ะเขาก็อยากจะดื่มด่ำเนาะนั่งชิลกินไวน์ไปคุยไป แต่ด้วยมาตรการของรัฐล็อกดาวน์เอ่ยห้ามนั่งกินในร้านเอ่ยมันก็ไม่มีใครอยากจะแบบสั่งไวน์หิ้วกลับบ้านอะเพราะไวน์มันเป็นเครื่องดื่มที่จะต้องแบบนั่งละเมียดละไม มันไม่ใช่แบบป้าโค้กใส่น้ำแข็งถุงนึงแล้วก็เดินหิ้วกลับบ้านเดินไปดูดไป เพราะฉะนั้นพอมีมาตรการว่าห้ามกินอาหารที่ร้านอาหารไวน์ก็ขายไม่ได้ละ และต่อมาอีกปัญหาหนึ่งก็คือหนุ่มสาวในปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยนิยมดื่มไวน์ค่ะ จะดื่มเบียร์แล้วก็ค็อกเทลแทน เปรียบได้กับเมืองไทยนะ ปัจจุบันอะคนอายุ ยี่สิบสามสิบอะเหล้าขาวเป็นเป๊กแม่โขงไม่ค่อยดื่มกันแล้ว จากนั้นตอนที่โควิดเนี่ยแทนที่จะได้ดื่มไวน์ในเทศกาลปีใหม่เอ่ยวันอีสเตอร์เอ่ยวันรวมญาติก็ไม่ได้ดื่ม เพราะว่าเป็นมาตรการล็อกดาวน์ต่างคนต่างอยู่ห่างกูสองเมตร แต่ทีเนี้ยองุ่นน่ะมันเกิดขึ้นทุกปีอะหนู จะห้ามไม่ให้องุ่นเกิดได้ยังไงอะจะบอกให้องุ่นคุมกำเนิดเหรอ เฮ้ย จะผสมพันธุ์กันอะใส่ถุงยางด้วยนะอะถ้าเปรียบเทียบบ้านใครปลูกผลไม้แล้วแบบโอ้โหแม่งโคตรดกเลยต้นนี้มะม่วงเนี่ยดกจนสอยไม่หวาดไม่ไหวสอยจนตะกร้อสอยมะม่วงหักแจกก็แล้วขายก็แล้วเอามาทำมะม่วงกวนก็แล้วก็ยังเหลืออยู่ ปีหน้าแม่งก็เกิดใหม่มาอีก มะม่วงกวนที่เหลืออยู่ยังกินไม่หมดเลยติดฟัน เออเนี่ยค่ะองุ่นมันก็คือกันเนาะเราจะไปคุมกำเนิดองุ่นได้อย่างไร ทีนี้ค่ะ ของเก่ายังขายไม่หมด เนื่องจากตอนโควิดมันอั้นไอ้ผลผลิตใหม่ก็เกิดขึ้น แล้วที่ฝรั่งเศสอ่ะคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมองุ่นไวน์เนี่ยมีจำนวน ห้าแสน คน ถ้าปีนี้เราผลิตให้มันน้อยลง มันก็จะทำให้ใช้คนงานน้อยลง มันก็จะเกิดการตกงานเป็นแสนคนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการดำเนินธุรกิจยังเป็นเหมือนเดิม องุ่นก็ปลูกร้อยไร่เท่าเดิม แต่ความต้องการของผู้บริโภคลดลง จำนวนไวน์ในตลาดมีมากขึ้น มันก็เริ่มล้นตลาดแล้ว เท่านี้ยังไม่พอนะคะ ปัญหาโลกร้อนทำให้องุ่นเนี่ย ตาย ดูสิแบบใบเบยเหลืองแห้งกรอบ แล้วทีเนี้ยพออากาศมันร้อนเนี่ย คนงานที่เขามาเก็บองุ่นน่ะ คนไทยทำอาชีพนี้เยอะนะ มาเก็บองุ่นที่ฝรั่งเศสเนี่ย จากปกติสมมตินะ สมมติวันหนึ่งอ่ะเขาเก็บได้ สิบ กิโล ด้วยความเหนื่อยความเมือก แล้วต้องรีบเก็บก่อนเที่ยง เพราะเที่ยงเป็นต้นไปเนี่ย อุณหภูมิมันจะขึ้นแบบ สามสิบห้า องศาไปเลย เขาก็เก็บได้แค่ แปด กิโลอะสมมตินะ จากเดิมเก็บได้ สิบ ก็เก็บได้แค่ แปด แต่เจ้าของสวนอ่ะก็ต้องอยากให้รีบๆเก็บให้หมด เพราะว่าองุ่นร้อยไร่อ่ะ ถ้าเกิดไม่เก็บให้หมด เดี๋ยวมันก็สุกคาต้น เน่าคาต้น เพราะฉะนั้นก็จะต้องจ่าย โอ ที อ่ะมาทำวันเสาร์มาทำวันอาทิตย์อะไรแบบนี้ค่ะ ต้นทุนมันก็แพงขึ้น จากนั้นพอไวน์มันล้นตลาดมันเยอะแล้ว ก็แข่งกันตัดราคา คุณเชื่อไหมปกติเนี่ยนะไวน์ที่ฝรั่งเศสอะราคาเริ่มต้นอะร้อยกว่าบาทก็มี แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาแบบกระหน่ำ summer sale อะเจ็ดสิบบาท แปดสิบบาท ทีนี้รัฐบาลฝรั่งเศสก็เลยทุ่มเงินเพื่อซื้อไวน์จากเกษตรกรเนี่ยแหละ แล้วข่าวก็ออกเลยว่าจะเอาไปเททิ้ง ทำไม ทำไมรัฐบาลฝรั่งเศสจะต้องซื้อไวน์ไปเททิ้ง เงิน สองพัน ล้านบาทอะถ้าเอามาให้เมืองไทยเนี่ยก็จะสามารถช่วยเหลือน้ำท่วมได้ถึง ยี่สิบสาม จังหวัด ทำไมรัฐบาลฝรั่งเศสไม่เอาไวน์ไปขายให้หมอสุนิน แต่รัฐบาลเขาบอกว่าเขาไม่ได้เอาไปเททิ้ง หนึ่ง เขาจะเอาไปทำเป็นเจลล้างมือ ซึ่งเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่ะ เพราะว่าปัจจุบันอะเจลล้างมือมันไม่ได้ขายดิบขายดีแบบเป็นที่ต้องการของตลาดขาดตลาดอะไรเหมือนตอนยุคโควิดเนาะไปแล้วคนก็ไม่ได้อนามัยขนาดตอนช่วงยุคโควิดแล้วอะค่ะ แล้วทีนี้รัฐบาลเขาก็เลยบอกว่าแล้วก็จะเอาไวน์เนี่ยไปทำเป็นน้ำหอม ซึ่งฉันก็จินตนาการไม่ออกคือยังไงอะคนใช้น้ำหอมกลิ่นไวน์คนจะเหมือนแบบเอ้ยอีนี่ไวน์หกใส่เหรอ สามเขาก็บอกว่าเขาจะเอาไวน์เนี่ยไปทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง เออ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ อันนี้ อันนี้เชื่อ และอีกวิธีหนึ่งที่รัฐบาลฝรั่งเศสแก้ไขก็คือบอกให้ชาวสวนองุ่นเนี่ยเปลี่ยนมาปลูก olive แทน ปลูกมะกอกแทน ซึ่งฉันก็เกรงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวมะกอกมันจะล้นตลาด ซึ่งหมู่เฮาชาวไทยในฐานะที่เป็นประเทศแห่งเกษตรกร เกษตรกรแข่งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เราประสบปัญหานี้บ่อยมาก เรื่องการล้นตลาด ยางพาราล้นตลาด ลองกองลำไย ซึ่งเมืองไทยก็มีวิธีการจัดการ อยากให้ฝรั่งเศสมาดูงานที่เมืองไทยมากๆ ว่าประเทศไทยทำยังไง รับมือยังไง อย่างแรกเลยคือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าปีนี้เนี่ยผลิตผลทางการเกษตรจะออกผลดี คนไทยสามารถคาดการณ์ได้โดย พระโคได้ทำนายไว้ในวันพืชมงคล ถ้าพระโคกินข้าวโพดจะเป็นแบบนี้ ถ้าพระโคกินนมจะเป็นแบบนี้ ถ้าพระโคกินถั่วจะเป็นแบบนี้ อ่ะ เห็นไหม เรามีการคาดคะเนล่วงหน้า ถ้าพระโคกินกิมจิ พระโคก็จะเป็นพระโคเลีย ถ้าพระโคกินน้ำอัดลมก็จะเป็นพระโคล่า ซึ่งปีนี้เนี่ยสองห้าหกหก พระโคกินเหล้าทำนายได้ว่าผลผลิตทางการเกษตรประเทศไทยปีนี้ดีแน่นอน ขนาดพระโคยังร่วมฉลองเลย วิธีการจัดการของเมืองไทยวิธีอื่นๆนะคะ อย่างเช่นจำได้ไหมช่วงที่ไข่ล้นตลาด แล้วก็จัดงานธงฟ้า แล้วก็ปั๊มน้ำมันก็เอาแผงไข่เนี่ยไปตั้งขายเอาสิ หรือว่ารัฐบาลสหกรณ์หรือภาคเอกชนแบบ ซี พี Lotus ก็มาช่วยซื้อผลไม้เอาไปขายในห้าง หรือที่เมืองไทยทำนะคะ ก็คือการกระจายตลาดอย่างเช่น แต่ก่อนเนี่ยเราจะส่งยางพาราให้ที่จีน ส่งเยอะโหจีนแบบรับไม่อั้นรับไม่อั้น รับไปรับมาจีนผลิตยางพาราเองครับ <laughs> เอ๊ะยังไงนะทำไมเอาผลผลิตของเราไปแล้วไปไปมาๆก็ก็ผลิตเองขึ้นมาได้ เราก็เลยเปลี่ยนทิศทางว่าอับส่งไปอินเดียบ้างเออส่งกระจายไปประเทศอื่นบ้าง หรือทำผลิตภัณฑ์แช่แข็ง แต่อันนี้ไวน์เนาะก็เอามาทำเป็นแช่แข็งไม่ได้เนาะลองดูไหมแบบองุ่นแช่แข็งอ่ะเออมันยังมีสตรอเบอรี่ราสเบอรี่แช่แข็งเลยทำไมองุ่นจะแช่แข็งไม่ได้ หรือทำเป็นสินค้าแปรรูปเอาไปทำอย่างอื่น ดีกว่าไหมดีกว่าเอาไปทำเจลล้างมือ คนชาติมึงก็ไม่ได้อนามัยขนาดนั้นที่จะใช้เจลล้างมือนั่นแหละฉันว่าวิธีเขามันแปลกๆอ่ะต้องมาดูงานที่เมืองไทยนะนั่นแหละค่ะเรื่องราวก็เป็นดังนี้นะคะ วันนี้นะคะผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms.